แบอ่าแบคทีเอ้ยบ่แม่นโอ้โหยุงกัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าประโยชน์ต่างๆอยู่รอบโตเฮายามกินพืช นะคะ เป็นยายากินยารักษาจบพยายามกินพืชกินอาหารเป็นยา แต่คลอโรฟิลอย่างเดียวเด้อประโยชน์อันแรกๆนะคะ ที่ลุงระวีอ่าไปดูมาไปค้นหาลุงระวีก็รู้ประโยชน์มันอยู่เนาะแต่ลุงระวียังบ่ทันได้ชิมรสชาติดอกบ่รู้เพื่อนๆได้ชิมยังประโยชน์ของน้องอันผักอ่ากระสังนี่มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้ บ่แม่นแค่ผักสีเขียวมีคลอโรฟิลหยางผักกระสังค่ะ อยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะ เพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะ ออกบ่อยๆนี่ส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าแบคทีเรียต่างๆนะแบคทีเรียก็เป็นพวกเอ่อที่ทำให้ผิวเฮาน่ะ คันคัน คันหลายขอโทษค่ะขอโทษ อุ้ยยุงกัด ผักอ่าใกล้ตัวผักพื้นบ้านใกล้ตัวเฮานี่หาได้ง่ายเลยค่ะเด้อบ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วบ่มีประโยชน์ส่วนใหญ่ผักพืชที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีประโยชน์มีประโยชน์กันแล้วก็หัวเราะตามนะมีความสุขนะคะชีวิตเนี่ยวันนี้ลุงระวีก็ได้ข่าวดีมื้อตั้งแต่มื้อคืนนี่แหละลุงระวีอันง่วงเนาะลุงระวีบ่ค่อยได้เปิดโทรศัพท์ ลุงระวีเปิดเข้าไป ทาง <laughs> ทาง Facebook แล้วก็ได้คอมเมนต์ทุกๆอย่างที่เข้ามาหาลุงระวีลุงระวีกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะลุงระวีจะตามทุกคนนะคะเฮงๆปังๆต่อ เพิ่นร้อนช่วงนี้ก็แล้งน้ำหดน้ำปานใดก็บ่อยู่เพราะว่าปลูกบนอัน หินลูกรังค่ะแต่ว่าวันนี้นำเสนอบ่ได้นำเสนอสวรสเด้อนำเสนออันนี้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 คือลุงระวีก็รู้ประโยชน์มันอยู่เนาะแต่ลุงระวียังบ่ทันได้ชิมรสชาติดอกบ่รู้เพื่อนๆได้ชิมยังประโยชน์ของน้องอันผักอ่ากระสังนี่มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้ บ่แม่นแค่ผักสีเขียวมีคลอโรฟิลอย่าไปคิดหลายคิดน้อยๆเฮ็ดตัวให้มีความสุขอีหยังที่มีความสุขเฮ็ดไปเลยค่ะทุกคนชีวิตเฮาบ่ได้ยืนบ่ได้ยาวมากมายนะยิ้มยิ้มหรือยังวันนี้ยิ้มหรือยังหยังผักกระสังค่ะอยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะเพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะออกบ่อยๆนี่ส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าอย่าไปคิดหลายคิดน้อยๆเฮ็ดตัวให้มีความสุขอีหยังที่มีความสุขเฮ็ดไปเลยค่ะทุกคนชีวิตเฮาบ่ได้ยืนบ่ได้ยาวมากมายนะยิ้มยิ้มหรือยังวันนี้ยิ้มหรือยังคลอโรฟิลอย่างเดียวเด้อประโยชน์อันแรกๆนะคะที่ลุงระวีอ่าไปดูมาไปค้นหาที่เฮายังอาจจะยังบ่รู้แค่นั้นนะคะลองค้นหาลองดูนะคะว่า คันคัน คันหลายขอโทษค่ะขอโทษ อุ้ยยุงกัด อย่าไปคิดหลายคิดน้อยๆเฮ็ดตัวให้มีความสุขอีหยังที่มีความสุขเฮ็ดไปเลยค่ะทุกคนชีวิตเฮาบ่ได้ยืนบ่ได้ยาวมากมายนะยิ้มยิ้มหรือยังวันนี้ยิ้มหรือยังบอกไปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนคุณหลายลุงระวี ผักอ่าใกล้ตัวผักพื้นบ้านใกล้ตัวเฮานี่หาได้ง่ายเลยค่ะเด้อบ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วบ่มีประโยชน์ส่วนใหญ่ผักพืชที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีประโยชน์มีประโยชน์นะคะลุงระวีมาอีกรอบแล้วจ้าลุงระวีมีอะไรมานำเสนอทุกคนอีกแล้วเบิ่งค่ะลุงระวีอยู่ใต้ซุ้มอันสวรสเด้อค่ะบ่ออกลูกหรอกค่ะเพิ่นร้อนยุงลายกัดอ่ามีส่วนในการยับยั้งอ่าแบอ่าแบคทีเอ้ยบ่แม่นโอ้โหยุงกัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวยุงลายกัดอ่ามีส่วนในการยับยั้งอ่าแบอ่าแบคทีเอ้ยบ่แม่นโอ้โหยุงกัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแบคทีเรียต่างๆนะแบคทีเรียก็เป็นพวกเอ่อที่ทำให้ผิวเฮานะกินยาเพื่อจะดำรงชีวิตนะคะเฮาต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะไปก็เฮาก็ได้คลอโรฟิลล์นะคะพวกวิตามงวิตามินนั่นแหละทุกคนลุงระวีเอาประโยชน์เพิ่นมาให้เพื่อนๆฟังโอ้ยคันยุงกัด <laughs> อ่าประโยชน์ต่างๆอยู่รอบโตเฮากินพืชนะคะเป็นยาอย่ากินยารักษาจบพยายามกินพืชกินอาหารเป็นยาแต่อย่าไปค่ะขอบคุณนะคะทุกคนหลายลุงระวีคลอโรฟิลอย่างเดียวเด้อประโยชน์อันแรกๆนะคะที่ลุงระวีอ่าไปดูมาไปค้นหากินยาเพื่อจะดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะประโยชน์ต่างๆอยู่รอบโตเฮากินพืชนะคะเป็นยาอย่ากินยารักษาจบพยายามกินพืชกินอาหารเป็นยาแต่ผักอ่าใกล้ตัวผักพื้นบ้านใกล้ตัวเฮานี่หาได้ง่ายเลยค่ะเด้อบ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วบ่มีประโยชน์ส่วนใหญ่ผักพืชที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีประโยชน์มีประโยชน์ทั้ง <laughs> ทั้ง Facebook และได้คอมเมนต์ทุกทุกอย่างที่เข้ามาหาลุงระวีลุงระวีกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะลุงระวีจะตามทุกคนนะคะเฮงๆปังๆต่อประมาณซุมซิสก็ได้เพิ่นก็ให้อ่าเขาเรียกอีหยังก็ให้กำลังใจมาเพิ่นให้ลุงระวีได้ตั้งโบนัสได้ตั้งค่าโบนัสลุงระวีก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณอันประมาณซุมซิสก็ได้เพิ่นก็ให้อ่าเขาเรียกอีหยังก็ให้กำลังใจมาเพิ่นให้ลุงระวีได้ตั้งโบนัสได้ตั้งค่าโบนัสลุงระวีก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณอันค่ะเพิ่นร้อนช่วงนี้ก็แล้งน้ำหดน้ำปานใดก็บ่อยู่เพราะว่าปลูกบนอันหินลูกรังค่ะแต่ว่าวันนี้นำเสนอบ่ได้นำเสนอสวรสเด้อนำเสนออันนี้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 คือกินยาเพื่อจะดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะผักกระสังค่ะอยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะเพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะออกบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าเดี๋ยวประมาณซุมซิสก็ได้เพิ่นก็ให้อ่าเขาเรียกอีหยังก็ให้กำลังใจมาเพิ่นให้ลุงระวีได้ตั้งโบนัสได้ตั้งค่าโบนัสลุงระวีก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณอันขั้นอีหลีบ่ได้เล่นเด้บ่ได้แสดงของจริง มีส่วนในการทำให้ฝี ฝีนะแตกเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ยับยั้งพวกแบคทีเรียต่างๆนะ แบคทีเรียก็เป็นพวกเอ่อที่ทำให้ผิวเฮานะยุงลายกัด มีส่วนในการยับยั้ง แบคทีเอ้ยบ่แมนโอ้โหยุงกัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะคะลุงระวีมาอีกรอบแล้วจ้าลุงระวีมีอะไรมานำเสนอทุกคนอีกแล้วเบิ่งค่ะลุงระวีอยู่ใต้ซุ้มอันสวรสนะคะบ่ออกลูกหรอกค่ะเพิ่นร้อนหยางผักกระสังค่ะอยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะเพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะออกบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าหยางผักกระสังค่ะอยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะเพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะออกบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าหยางผักกระสังค่ะอยู่ในกระถางต้นไม้ลุงระวีค่ะเพิ่นอาจจะมีเมล็ดอ่ะอ่ามามากับดินกับอีหยังค่ะออกบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไปให้เป็ดไก่แต่ว่าแบคทีเรียต่างๆนะแบคทีเรียก็เป็นพวกเอ่อที่ทำให้ผิวเฮานะไปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนคุณหลายลุงระวี เพิ่นร้อนช่วงนี้กันแรงน้ำฮดน้ำปันไดกับบ่อยู่เพราะว่าปลูกบนอันหินลูกรังค่ะแต่ว่าวันนี้นำเสนอบ่ได้นำเสนอสวรสเด้อนำเสนออันนี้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 คือคลอโรฟิลอย่างเดียวเด้อประโยชน์อันแรกๆนะคะที่ลุงระวีไปดูมาไปค้นหาข้อมูลมานะคะเพิ่นบอกว่ามีกรดอ่อนๆมีกรดนะคะเป็นผักที่มีกรดนะคะ แล้วก็มีอันส่วนในการ อุ้ยยุงกัดขอโทษให้กินยา เพื่อจะ ดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะเตอก็เป็นอาชีพอีกอาชีพนึงที่เราได้พูดได้คุยกับเพื่อนๆได้ยิ้มได้หัวเราะได้ดูเพื่อนๆไปก็เราก็ได้คลอโรฟิลนะคะ พวกวิตามงวิตามินนั่นแหละทุกคนลุงระวีเอาประโยชน์เพื่อนมาให้เพื่อนๆฟังโอ้ยคันยุงกัด <laughs> อย่าไปคิดหลายคิดหน่อยๆเฮ็ดตัวให้มีความสุขอย่างที่มีความสุขเฮ็ดไปเลยค่ะทุกคนชีวิตเฮาบ่ได้ยืนบ่ได้ยาวมากมายนะยิ้มยิ้มหรือยังวันนี้ยิ้มหรือยัง ประโยชน์ต่างๆอยู่รอบโตเฮายามกินพืช นะคะเป็นยาอย่ากินยารักษาจบพยายามกินพืชกินอาหารเป็นยาแต่อย่า คันคัน คันหลายขอโทษค่ะขอโทษ อุ้ยยุงกัด อย่าไปคิดหลายคิดหน่อยๆเฮ็ดตัวให้มีความสุขอย่างที่มีความสุขเฮ็ดไปเลยค่ะทุกคนชีวิตเฮาบ่ได้ยืนบ่ได้ยาวมากมายนะยิ้มยิ้มหรือยังวันนี้ยิ้มหรือยัง เพิ่นร้อนช่วงนี้กันแรงน้ำฮดน้ำปันไดกับบ่อยู่เพราะว่าปลูกบนอัน หินลูกรังค่ะแต่ว่าวันนี้นำเสนอบ่ได้นำเสนอสวรสเด้อนำเสนออันนี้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 คือกินยา เพื่อจะ ดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะข้อมูลมานะคะเพิ่นบอกว่ามีกรดอ่อนๆมีกรดนะคะเป็นผักที่มีกรดนะคะ แล้วก็มีอันส่วนในการ อุ้ยยุงกัดขอโทษให้กินยา เพื่อจะ ดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะยุงลายกัด มีส่วนในการยับยั้ง แบแบคทีเรียบ่แมนโอ้ยุงกัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้กินยา เพื่อจะ ดำรงชีวิตนะคะเราต้องกินอาหารกินพืชกินผักผลไม้ออกกำลังกายเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขค่ะไปก็เฮาก็ได้คลอโรฟิลนะคะพวกวิตามงวิตามินนั่นแหละทุกคนลุงลวีเอาประโยชน์เพื่อนมาให้เพื่อนๆฟังโอ้ยคันยุงกัด <laughs> ประมาณดุมสิก็ได้เพิ่นก็ให้ อ่าเขาเรียกอีหยังก็ให้กำลังใจมาเพิ่นให้ลุงลวีได้ตังโบนัสได้ตังค่าโบนัสลุงลวีก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณอ่านออกไปค่ะ ขอบพระนะคะทุกคนคุณหลายลุงลวี